พี่โหน่งไอเจอเห็ดผึ้งหวาน
โอเค
ทุกคนไอพาพี่โหน่งมาป่า เราเจอเห็ดผึ้งหวานแล้ว พี่โหน่งเก็บไหมเอาใส่ถุงมือก่อนแล้วค่อยเก็บจ้ะ
ดูกัน
สวัสดีค่ะ พี่โหน่ง <laughs> โอ้โห prop นาง <laughs> เหมือนคนเกาหลี <laughs> ทุกคนพาพี่โหน่งมาป่ามาจะมาแค่มา survey มาชม พาพี่โหน่งมาเยี่ยมเยียนป่าที่ไอเก็บเห็ด ปรากฏเจอเห็ดจริง ๆ เดี๋ยวเก็บให้ดูพี่โหน่งบอกว่าให้ไอเก็บให้ดูก่อนเพราะพี่โหน่งเก็บไม่เป็นเนาะยังไม่มีประสบการณ์ทุกคน <laughs> มาค่ะทุกคนใส่ถุงมือแล้ว นี่นะพี่โหน่งเวลาเราเก็บเราก็จะดึงไอ้นี่ออกก่อน
อ๋อ
ถ้าเป็นฝรั่งเก็บเนี่ยเขาจะใช้มีดน่ะตัดเลย แต่ว่าคนไทยอ่ะเราจะชอบเก็บอย่างนี้
อ๋อ อืม
โดยส่วนใหญ่คนไทย <laughs>
กระโดด
ทุกคนเห็ดกระโดด <laughs> เออ สวยๆ แล้วทีนี้ เราก็จะเลือกเอาเห็ดที่ไม่มีหนอนใช่ไหมคะ
อืม
ก็เราก็จะ พี่หน่งดูหน้ากล้องให้หน่อยว่ามันอยู่ในกล้องไหม
อืมโอเค
ไอก็จะตัดขาออกเพราะว่าไอจะไม่เอาดินกลับบ้านเงี้ยค่ะ
อืม
โหอยากให้พี่ออนได้ชิมเนาะ พี่ออนชอบเห็ดไหมเพื่อพี่สาวอะ
ชอบชอบเพราะเขาสายสุขภาพ
นี่เห็ดนี่ดีมากเลย ที่หนูเล่าให้ป้าฟังว่าหนู
อ่าใช่
อ่ะคลีนลำไส้ดีดี
อ่า
แล้วเห็ดนี้เขาสามารถกินดิบได้นะคะ
เอาเหรอ
ทำสลัดค่ะ แต่ว่าไอไม่กินไอก็ นี่สวยมากเลยพี่หนอเอาตะกร้ามาเร็ว
อืม
นี่วันนี้ตะกร้าคุณยายอันเดอร์ซ่อมให้ <laughs> มาดูดอกนี้ค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
อู้1 สิงหาเราหมาน
ใช่วันนี้วันอาสาฬหบูชา
วันอาสาฬหบูชา ขออนุโนอโมทนอโมเอ้ยพูดว่า
อนุโมทนาบุญ
อนุ <laughs> ทำไมหนูพูดไม่ได้ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยที่ไปทำบุญนะคะ
อ่า อืม
ตัวนี้มันเป็นสีออกเหลืองๆเนี้ยค่ะ
อืม
คือเขา อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะโดน ความชื้นมากเกินไป แต่ไม่มีหนอนเลยค่ะ พี่โหน่งก็จับกล้องไปถ่ายไกลๆนะคะ จะได้เห็นท่าของไอกี้
จ้ะใช่ จะเห็นอริยบทในการเก็บเห็ดของไอกี้
ถ้านั่งก็จะนั่งอย่างนี้ป้าโหน่งก็หมดสิทธิ์ในการนั่งยองๆ
ใช่แล้วเลยจะเป็นตากล้องให้วันนี้
สวยนะป้า เอ๊ป้าโหน่งหมาน เย้
เอ๊
สองดอกแล้วดีใจจังเลย
ดีใจจังเลย
เย้ <laughs> ไปต่อค่ะ ป้าโหน่งป้าโหน่งหมาน
มาเร็ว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 
ทุกคนรู้ไหมว่าป้าโหน่งเจอเห็ด เจอดอกเบ้อเร่อเลย <laughs> พี่โหน่ง พี่โหน่งพูดว่าอะไรนะ อันนั้นมันเห็ดบ่เนาะ <laughs> พี่โหน่งเจอเห็ด
ครั้งแรก
ไอไม่เจอ ไม่เป็นไรดิไหนตั้งไว้แล้ว <laughs> มาดูเห็ดป้าโหน่งค่ะ เห็ดป้าโหน่งมันสวยไหม ตึง โอ้ย พี่น้องแมว เห็ดป้าโหน่งงาม หนอนกินอยู่นิดนึง
<laughs> หนอนกินนี่
มันเป็นธรรมดาค่ะ
แค่เอ้ยไม่ทันหนอนนะหนอนกินก่อนใช่ไหม
ใช่
หนอนกินให้เราก่อน
มันกินนิดเดียว มันไม่ได้มีปัญหา วันนั้นป้าจิมนะมาดู แกบอกไอ้ว่า เป็นหนอนก็ไม่ต้องเอาไปค่ะน้อง <laughs> เนี่ยแต่ดอกมันขาวๆอย่างเงี้ยค่ะป้า
อ๋อ
ถ้ารังผึ้งขาวอย่างเงี้ยเขาจะแบบ ยังถือว่าเขาอ่อนมากๆอะค่ะ
ใช่ไหม
รังผึ้งยังเป็นสีขาวอยู่เลย ดู
ดู
สวยมาก
เนาะ
ใช่ โอเค เอา เจอน้องอีกหนึ่งดอก
ตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ไหมป้าหน่อง
ใช่
เดี๋ยวอันนี้มันได้ป่ะทุกคน อุ้ยมันนิ่มค่ะ อันนี้ชุ่มน้ำไปแล้วค่ะป้า อันนี้ไม่ได้ ป้าว่าได้ไหมคะ เดี๋ยวเรา โอ้ยไม่ได้แล้วแค่หนูงัดขึ้นก็นิ่มแล้วค่ะ
หรือ
แต่ตัวนี้ได้อยู่เนี่ย
อืม
ตัวนี้ยังแข็งๆจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดทีหลัง ใช้ได้อยู่ แต่ตัวนี้ทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ
อ่า
ชุ่มเกิน
ชุ่มเกิน
โอ้ทุกคน มาเก็บเห็ดกับป้า หมานเฉย วันนี้ไม่มีน้องต้อยเล็บแดงมาด้วย แต่มีป้านงเล็บเขียว แกทาเล็บสีเขียว <laughs> ดูป้า อย่าว่าแกนะ แกหาเห็ดเจอนะทุกคน ประมาทป้าไม่ได้เลยนะ นี่ ป้านงยืนมาร์คให้ไอเลย ดอกหนึ่งแกบอก มันเป็นดอกเบบีน่ารักมาก อย่างนี้อร่อยจ้ะป้า
เหรอเนาะ
ใช่ ตัวนี้อร่อย
โอเค
มันจะกรุบๆเลย
กรุบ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 
ใช่
แล้วเห็ดอันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ตัวนั้นกินไม่ได้ค่ะ
นะ
ว้าว ป้าจ๋า เก็บเห็ดกับป้าหมานหมานทุกคน แต่ป้ายังไม่ยอมเก็บเห็ดเลยเนี่ย โอ้ย
อุ้ย
ป้าโหน่ง
เดี๋ยวโดนกัดกินแล้วเหรอ
ป้าโหน่งมันอะไรกัดก็ไม่รู้อ่ะ
แน่
เป็นตัวแมงกัดจ้ะ
โน
เหมือนแมงจุดจีอะไรอย่างเงี้ย ดอกนี้ไม่ค่อยมั่นใจเดี๋ยวจะลองตัดดู
นี่หมานมากหมานมาก
ป้าโหน่ง ป้าโหน่งก็ถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ มาดูนี่
ว้าว
มันออกมาอย่างนี้เลย
โอ้ยดู
ป้า
คุณเธอสู้โลกมากหม่งหัวออกมาเลย
ดูดิ
เปิด
สวยมาก <laughs>
โอ้โห สุดยอด
อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ค่ะ อุ้ยป้าโหน่งมีอีกหลายดอก
เออ จัดไป
อุ้ยทุกคนไอต้องขอโทษเสียงกรี๊ดดัง ป้าโหน่งส่องก้นหนูป่ะเนี่ย
ไม่ส่อง พี่ถ่าย
เอาป้าโหน่ง ทำไมเราหมานป้า ดูดิ มันน่ารัก โอ้ย โอ้ย ตาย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  พี่โหน่งพาหมาน
ได้เหยียบเนาะ
ยังบ่ทันได้เหยียบจ้ะ
โอเค
โอ้ย เห็ดกำลังกินจ้ะซุมพี่น้อง เอา
เกิดมาเพื่อฉัน
วิ่ง วิ่ง วิ่งตำเห็ดอะทุกคนนี่ จุ่มเดียวได้สี่ดอกจ้ะ งาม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  น่ารักน่ารักจ้ะ ป้า ป้าต้องมากรี๊ดกับหนู ดูสิ ป้า <laughs> ป้าโหน่ง มาเบิ่งก่อน ก่อนที่สิเก็บจ้ะ อันนี้ก็คือสองดอกอยู่นี่ สาม แล้วก็สี่
ว้าว ดอกใหญ่ นี่ดอกนี้หนูข้ามไปเนี่ย
อันนั้นดอกไอเห็ดผึ้งเลือดจ้ะ
อันนี้
ผึ้งเลือดก็กินได้ แต่ว่ามันเนื้อมันด้านค่ะ มันคงจะเคี้ยวยากค่ะ อันนี้หนูเอาไว้นี่ก่อนเนาะป้าหน่อง
จ้ะ
ให้ป้าหน่องยืนเฝ้าเห็ดไปก่อน หนูเก็บ ยังมีอีกข้างบนนู่นนะคะ เป็นแถวเลย
นี่น้องไอสาวสกลพามาเปิด
ดูสิ
ประสบการณ์ในการเก็บเห็ดในป่าสวีเดนเมืองโกเทนเบิร์ก
ป้า มีแต่ดอกสวยๆ ดู โอ้
บักคัก
บักคัก <laughs> ป้าโหน่งเพิ่นว่าบักคักเพิ่นนะ
ดอกนี้ดู น้องไอจะเก็บดู
โอ๊ย งัดกันมา
ดู
เอ๊ะ แต่ตัวนี้น่ะ ไม่
เออ มาตือ
ป้าด ดูใต้หมวก คืองามมาก อันนี้ถ้าสีอย่างเงี้ยคืองามมาก หมานมาก เดี๋ยวนะ หนูจะขึ้นไปเอาตรงนู้นป้า
เออ เออ เอาใส่ตะกร้าเลยเนาะ
เออ
ไม่ต้องอะไรแล้วเนาะ
เอาใส่ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยไปตัดทีหลัง จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งตรงนี้ นู่นน่ะ <laughs> ป้าโหน่งแกจะถ่ายคลิปไปลงเฟซบุ๊กให้พี่น้องแกดู <laughs> อุ๊ย อันนี้ไอเกือบเหยียบ ทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้เบบี มีคนมาจอดตรงนู้นนะคะพี่โหน่ง เขาเป็นคนรู้จักเราหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกเนาะ นี่ แล้วเห็ดวันนี้คือละอ่อนน้อยอีกแล้ว
สาวอบเพาะ อบเพาะ
โอเค พี่โหน่งหิ้วไหวนะ เดี๋ยวเราเอาไปตัดทีหลัง
จ้ะ
ว้าย ทุกคน กำลังเดินบ่นกับป้าอยู่ ไอเกือบเหยียบหัว ป้าโหน่ง ไอเกือบเหยียบหัวเห็ด
ดูสิ
แต่ว่าจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยไม่รู้
นะ
เพราะว่าขาอวบแบบนี้อาจจะ ตึง <laughs> สาวเพชรบูรณ์มาเก็บเห็ดนะคะ
โอ้ยเธอเนื้อแน่นมาก
ถือตะกร้าเห็ดตามน้องค่ะ ได้เห็ดเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ยพึ่งมือบึ้ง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 
พี่น้องแมว
พี่น้องแมว เดี๋ยวสิเอาไปตัดขาอยู่จ้ะทุกคน ตาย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  พี่โหน่งพาหมานตัวนี่ สาวเพชรบูรณ์พาหมาน เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ อีกดอกหนึ่งอันนี้ก็รอย เรา
อันนี้ได้อยู่แม่นบ่
ตัวที่หนูเก็บกองไว้ได้อยู่จ้ะ ใช่แล้ว
อืม สัมผัสใหม่ครั้งแรกในชีวิต เด็ดดอกเห็ดหนักมาก
มีทากอยู่ด้วย ทุกคน ดูเห็ด เหมือนพระสังกระจายเลยทุกคน เห็ดพระสังกระจาย อู้ปะน้อง ปะน้อง อาย
อืม
อุ้ย ทุกคน
ปูอีปีปู
ป้าหนุ่มมันสวยจริงๆ
เออ
โอ้ โอ้ย ตาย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  สายตาต้องกวาดหาช่วยกันทุกคนช่วยกัน
อันนี้แม่นบอก
พี่หน่องเจอดอกบักเอฟเลยทุกคน แต่อาจจะลองดูก่อนนะ ไอ้กลัว มีถุงมือไอ้ไม่ได้ป้า ดูรังผึ้งเขา
อืม
เขาแก่แล้วค่ะ ปล่อยให้เขาแบบ
อืมอืม
เป็นในสปอร์
เป็นตัวยอดออกไป
ใช่ใช่
ในการแพร่พันธุ์
เอาตัวนี้เราก็ไม่เอาค่ะ
อืมอืม
ปล่อยไว้อย่างนี้ค่ะตัวนี้
เอาไหน
นี่ไง ดอกนี้ดอกนึงแล้วก็ดอกนี้ไง นู่นไง อีกตรงนู้น คือเก็บดอกนี้แต่สายตาก็มองอีกดอกหนึ่ง หนึ่งดอก
มีความสุขมีความสุข
อ๋อไอ้นั้นเห็ดผึ้งเลือด
ดูสาวสกลเก็บเห็ด
เห็ดผึ้งเลือดแล้วไม่เอา
วันนี้เรามาติดตามชีวิตสาวสกลเก็บเห็ดนะคะ ในสวีเดน
<laughs> นี
ขอบคุณนะคะ
่
ว้าว
<laughs>
ดูเห็ดที่เธอเก็บได้นะคะ
อันนี้เน่าแล้ว
เห็ดมันชื่อว่าอะไร เห็ดผึ้งหวาน
พี่โหน่งไอเห็นอีกแล้ว พี่โหน่งไม่ต้องเข้ามา พี่โหน่งไม่มีรองเท้าสำหรับเดินป่าทุกคน ไอมีรองเท้าบูทคู่หนึ่งแต่ว่า มันเป็นรองเท้าบูทที่ยาว ถึงเข่าอ่ะ ถ้าพี่โหน่งใส่มันก็เอ้ย ไอเจอตะขาบป่ะ
ระวัง
ดีว่าเรามี ถุงมืออยู่ เพราะวันนี้ชื้น ฝนตกทั้งวันเนาะ ตกเมื่อวานแล้วก็ตกเมื่อคืนด้วย ทุกคนเราเก็บเห็ดแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เห็ดแบบว่า ล้นเลยค่ะ
ล้นตะกร้าเลย เดี๋ยวไอจะทำความสะอาดเห็ดนะคะ แล้วก็อาจจะต้องกลับบ้านนะทุกคน เพราะว่าเราจะไปวันนี้เราจะกินข้าวที่บ้านค่ะ กินข้าวเที่ยงเนาะ ปกติพี่หน่งมาวันนี้วันที่ 3แล้วนะคะ 2 วันที่ผ่านมานี่พาแกตะลอนตะลอนทัวร์นะคะ วันนี้ก็เราก็อาจจะ take it easy อยู่ที่บ้าน วันนี้ก็จะพาพี่โหน่งมาเปิดประสบการณ์ในป่า <laughs> เก็บเห็ดแป๊บเดียวจริงๆ เข้าถูกจุดด้วยแหละมั้งเนาะป้าเนาะ
เมื่อตะกี้ตัดเห็ดไปประมาณ 3-4 ดอก ปรากฏว่ากล้องมันเบลอค่ะทุกคน ไอใช้กล้องหลังแล้วไอแบบ ไอไม่ได้ดูว่ามันไม่ได้อยู่ในโฟกัสเนาะ อ่ะทีนี้กล้องหน้าแล้วก็จะเห็นตัวเองละ เย็นหรือร้อนพี่ พี่หน่งบอกว่าอากาศเย็นสบาย เสียดายที่เราไม่ค่อยจะได้เจอแดดที่แบบแดดจริง ๆ จังๆอะค่ะ ไม่งั้นก็จะพาพี่โหน่งแบบนั่งปิกนิกในป่าบ้างอะไรบ้าง พี่โหน่งเขาจะมีปัญหาเรื่องเข่าเนาะก็แกก็จะเดินเดินมากไม่ค่อยได้ค่ะทุกคน แล้วในป่าเนี่ย พื้นที่มันไม่ราบไม่เรียบไง ก็จะให้ป้าโหน่งนั่งรออยู่ตรงโขดหินตรงนู้น <laughs> อันนี้เสียค่ะ เสียเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเจอความชื้นเจอ เสียดายเนาะเห็ดสวยๆเนี่ย เอ้ย เป็นเสี้ยนดินค่ะ ลักษณะนี้เขาจะเป็นเสี้ยนดิน กินได้อยู่ ไม่มีปัญหา นี่ ตึงตึงดูดอกนี้ค่ะ ว้าว เก็บเห็ดกันแป๊บเดียวเอง แต่ว่าทุกคนจ๋าไอเข้าป่านานไม่ได้เพราะว่า ไอจะต้องรีบกลับไปทำกับข้าว หมักปลาไว้ตั้งแต่เมื่อเช้ามืด นี่ทำนึ่งปลาจ้ะ กินง่ายๆ โอเค Hej! Ah, jag filmar när jag rensar svamp.
Oj,
Ser du?
vad härligt.
Ja, vad har ni gjort idag?
Fler som kan behöva lära sig att rensa svamp.
Plockat blåbär eller?
Ja, lite. Inte så.
Jag har min väninna från Thailand.
Ja.
Så jag tog henne hit för ville visa hur
Ah,
Sveriges skog är liksom.
Vad tycker hon?
Hon tycker jättefin väder, hon gillar klimat.
Ja.
Men hon är inte så bra i knät.
Nej, så är det jobbigt för henne att gå.
Så, ja, hon gick lite så hittade hon svamp också.
Men härligt ändå
Ja.
att hon hittar svamp.
Ja.
Men det är underbart.
Men hon visste inte vad det, vad heter den, ätit. Hon sa, vad är det för svamp, sa hon.
Nej, vilka som ätna. Ja.
<laughs>
Vi tittade också, vi tittade om lite kantareller, men vi hittade inga. Nej.
Nej, jag har inte hittat kantarell i år.
Nej, nej, inte jag heller. Men jag tror det är så mycket folk här som letar så det är svårt.
Jag tror inte det finns för jag kikar typ varje vecka.
Ja.
Jag har inte hittat.
Du har inte hittat någonting.
Nej,
Det är
bara Karl Johan.
Karl, ja, men de var väldigt fina de Karl Johan du har där.
Ja, precis.
Så det blir lika gott det. Det blir svampomelett.
Ja. Ja, precis.
Eller svampstuvning.
Ja, pajen, risotto och sånt.
Risotto med svamp. Ja, ja, gott. Åh, vad gott.
Ja.
Ja, vad härligt. Ja.
Ja.
Nej, det är i alla fall skönt att vara i skogen. Även om man inte.
Precis.
Underbart det är.
Även om man inte hittar någonting. <laughs>
Ja, vi sa precis det, så sa vi vad underbart det är att gå i skogen.
Precis.
Ja, man blir så.
Jag håller med dig.
Man mår bra då.
Och sova gott
<laughs> Och ja, exakt.
på kvällen.
<laughs> Precis.
Men ha det så fint, ha det så fint. Hej då. เขาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ เขาเก็บใส่กล่องเล็กๆ น่ารักน่ารักป้าหน่งต้องได้เก็บนะ เดี๋ยวหนูทำอันนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวหนูพาไปเก็บแบบว่าได้ประสบการณ์การเก็บอะค่ะป้า ทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะไอจะทำความสะอาดเห็ดแล้วก็เดี๋ยวพาพี่โหน่งไปเก็บบลูเบอร์รี่นิดนึง ว่าเขามาก่อนเราแล้วเขาขึ้นไปข้างบนกันเลยไงป้า อันเดิร์ดบอกว่าเอ้าพวกเธอทำไมหาเห็ดเจอแป๊บเดียวเองได้เห็ดครึ่งตะกร้าแล้วฉันเจอคนเยอะมากข้างบน แล้วเป็นแกบอกเป็นคนไทยค่อนข้างมีอายุน่าจะวัยเกษียณแกบอก เอาป้าดไอกับพี่โหน่งหมาน อันนี้เห็ดแฝด ดูสิเด็กวัยรุ่นมาขี่มอไซค์วิบากโอ้เป็นตาสั่งนะซุมนี่เบิ้ลรถตึงตึงตึงเดี๋ยวไอจะอ๋อเขาล้มพี่โหน่งเดี๋ยวไอจะพาพี่โหน่งเดินเข้าไปหาจุดที่มันเก็บบลูเบอร์รี่แบบค่อนข้างสะอาดสะอาดหน่อยจ้ะทุกคน ให้พี่โหน่งมี feel แบบ เก็บบลูเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ พอดีตรงนั้นมันอยู่ใกล้ใกล้คนเกินไป เราก็เลยจะเดินเข้าไปหาจุด เป็นไงพี่โหน่งพอไหวไหม สู้ตาย
สู้
สู้ตายอีกแล้ว ผู้เฒ่าของพวกเราต้องอนุรักษ์คนแก่ จะพาพี่โหน่งมาดูบลูเบอรี่แต่ว่าบลูเบอรี่ก็มีแต่รอยคนเก็บทุกคน อ้าย เห็ดดอกนี้ทุกคน มีทากสีดำเมี่ยมเลยเป็นเจ้าของเห็ดอยู่ข้างล่าง เอองั้นก็ปล่อยเขาอยู่ตรงนี้โอเค นอนแอ้งแมงอยู่ กว่าที่ นางจะ ได้เก็บบลูเบอรี่ <laughs> มา ทุกคนเดินหาต้นบลูเบอรี่ที่มันพอจะลุกผลโตแล้วพอจะ ได้เก็บคือ อย่างที่ไอบอกก็คือพี่โหน่งเจ็บเข่า
ผลบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ
พี่โหน่งเจ็บเข่าแล้วเดินไกลไม่ได้ก็จะให้เดินใกล้ๆแถวๆนี้จ้ะไอก็ต้องเลือกจุดที่บลูเบอรี่ผลโตนิดนึงแล้วตรงนี้มันก็เหลือเลือกเขาแต่ลูกใหญ่มากเลยป้าดูดิ
อืม
ใช่เก็บอย่างนั้นแหละโอ้ยหล่นหล่นหล่น
อุ้ย ดูสิมีน้อยยังทำร่วงอีกเธอ
นั่นน่ะนะลูกนั่นหล่นแล้ว ชิมเลยเอาเข้าปากเลย
อืม
no problem ไม่ต้องล้าง
อืม
มันเป็นยังไงคะ
โอเค
โอเคใช่ไหมมันรสชาติเป็นยังไงมันจะไม่เหมือนไอ้บลูเบอรี่ที่เขาปลูกนะ
อืม
บลูเบอรี่ที่ปลูกเนี่ยมันจะหวานจืดแต่ตัวนี้มันจะเป็น
อืม
เปรี้ยวอมหวาน
อืม
อือฮึ ใช่ไหม
อืม
อ่ะเก็บ
ดูสาวสกลเก็บพามาเก็บบลูเบอรี่นะคะ หลังจากเก็บเห็ดเสร็จแล้วก็มาเก็บบลูเบอรี่ต่อ
ตรงนี้มันเป็นจุดที่คนเขาเก็บไปหมดแล้วจ้ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆที่จอดรถ จะเดินไกลก็เป็นห่วงเข่าป้าโหน่งไงทุกคนนี่เผากันแบบนี่เลย
เผาให้เห็น
ใช่
ไม่เกรียมแล้วแต่ไม่เป็นไรเราไม่หวั่นเพราะว่าไขมันเราเยอะ
<laughs> ก็คือแต่ป้าแกก็สู้มากนะก็คือก็พยายามเดินกับไอ้อะแต่ไอ้ก็เดินหาจุดที่มันพอจะ เก็บได้แล้วก็ให้ป้าโหน่งชิมจากต้นเลยนะคะ ชิมค่ะ เก็บใส่ถุงได้เลย
อืม
เมื่อตะกี้เจอฝรั่งอะค่ะที่เขาหยุดคุยกับไอ้เนาะเขาเก็บกล่องนึงได้ไม่เยอะค่ะ เก็บพอแบบเป็นพิธีเหมือนเขาไปกินกับโยเกิร์ตได้คาบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อืม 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 เปรี้ยว
อืม
อยู่ มันจะมีป่าอยู่ป่าหนึ่งใกล้บ้านน้องจอยขึ้นไปเก็บ เขาบอกเขาเก็บด้วยมือเนี่ยเขาได้วันละ2 กิโล
อ๋อ
แต่ก็คือต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ต้องจุดที่เก็บนี่ก็คงจะดกนะคะ
อืม
น่าเอามานั่งไปนั่งแล้วก็เก็บเนาะ
อืม อันนี้น่าจะ หลุดหูหลุดตาเขาเนี่ยเนาะ แต่ลูกมันก็ไม่ค่อยใหญ่หรอ
ลูกไม่ใหญ่ค่ะตรงนี้
อืม
เราต้องเข้าไปลึกๆมันจะมีถ้าเดินเข้าไปลึกประมาณ 3-4 กิโลเมตร
อืม
มันจะมีทะเลสาบอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภูเขา
อืม
ตรงนั้นคือบลูเบอรี่คือมีแต่ลูกโตๆ
อืม
ไอเคยเดินเข้าไปถึงอยู่ประมาณปี2 ปี
อืม
หลังจากนั้นไอก็หมดความพยายามที่จะเดินเข้าไป
อืม
มันขับรถเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเขาปิดนะคะเขากั้น มันมีที่กั้นอยู่ ถ้าขับรถไปได้เนี่ยโอ้ย ไอก็ไม่ดันด้นไปเก็บบลูเบอรี่ไกลถึงต่างจังหวัดหรอก
อืม
ทุกคน แต่ที่เหลือเลือกก็ พอได้อยู่นะ
หวานอยู่นะ
เนี่ยทุกคนดูดิ
ขอบคุณนะคะน้องไอสำหรับประสบการณ์เก็บบลูเบอรี่
มีแต่รอยคนเขาเก็บไปหมด
จากต้นสดๆ
โอ้ วันหลังจะไป หาเก็บแบบจริงจังอีกสักรอบนึงแต่ว่า อาจจะทิ้งพี่โหน่งไว้ที่บ้านนะคะทุกคนไม่ได้เอาแกไปด้วย เพราะมันใช้เวลาแล้วก็ ให้พี่โหน่งนอนพักอยู่ที่บ้าน ไอ้ก็จะไปเก็บบลูเบอรี่ หิวข้าวยังป้า หิวข้าวไหม
มีกล้วยเป็นหนึ่งลูกอะ
กินกล้วยไปหนึ่งลูก เดี๋ยวกลับไปทำนึ่งปลาเนาะเมื่อเช้าตำแจ่วไว้แล้ว แต่ว่าอยากจะทำไอ้นี่ ตำ น้ำจิ้มถั่ว อู้มันสุกเกินไปนี่เละ
อืม
มือนึงจับกล้องแล้วก็มือนึงจับนี่ยากมันต้องเก็บสองมือเนาะ มือนึงก็
ลูกเบอร์รี่โอ้น้องไอนี่อีกดอกนึงอ่ะ
มั่นใจว่าเป็นเห็ดมันปูอ่ะไอเห็ด
ไม่แน่ใจ
ผึ้งหวานอะ
ไม่แน่ใจ
ฟินาเล่ฟินาเล่เอ้า เหมือนจะเป็น ไหนป้าหนง
นี่นี่
นี่
อืม
อ๋อมันเป็นเห็ดเหมือนเห็ดข้าวจี่เห็ดอะไรไม่หนูไม่เคยกินค่ะเห็ดพวกนี้
อันนี้
ที่หนูถามป้าไงว่ามันหนูเคยถ่ายคลิปไปบ่อยแล้วมัน
อืม
แต่ก็คือดูคลิปคนอื่นเราก็ไม่มั่นใจที่จะเก็บอยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ไม่เอาเราก็จะเอาเฉพาะเห็ดผึ้งหวาน
อืม
น่ารักดี สวยมาก โอ้โหทุกคนนี่คือฟินาเล่ ว้าย ไม่น่าเชื่อ ก็ตะกี้ไอเดินขึ้นไป ไอไม่เห็น หูพี่น้องดอกสุดท้ายสวยมากพี่ หรือมันจะมีอีก มันจะมีอีกหรือเปล่า มันต้องดูดีๆ
ดาวนี้เอลี่ดูมา เห็นเปล่ามันเป็นฟาร์มม้านี่ อืม ไว้ให้สาวน้อยดู
ขับไป
นะคะ ชมวิวเดิน
มีอีกถ่ายไปเรื่อยๆ
วิดีโอไปให้สาวน้อยดูม้าดูฟาร์มม้า สวีเดนนะจ๊ะเมืองโกเทนเบิร์ก
อุ้ยม้าตัวนี้สวยมาก รูปร่างดีมากเลยดูดิหางเป็นพวง
เออโอ้เนาะ
หล่ออ่ะ
เขาออกมาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นไอ้นั่นใช่ไหมไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ อุ้ยทำไมสวยจังเลยอะม้าตัวเนี้ยพี่โหน่ง ถ้าเป็นชายหนุ่มนี่อาจจะหลงรัก
เหมือนด้านหลังเหมือนด้านหลังเขาถักเปียได้เลยเนาะ
ถ้าเป็นชายหนุ่มนี่อาจจะหลงรัก
กดหัว ไอ้
เขาหล่อมาก
smart มากเลย สวยจังเลยม้าขาวนู่น
ม้าหล่อม้าหล่อ เยอะมากเลย ทางนู้นก็มี เยอะ วันนี้ม้าจะชอบเพราะว่าแดดไม่ร้อนค่ะ และชอบอากาศเย็นนิดๆนี่คือเห็ดของเราวันนี้เนาะป้าโหน่งหมานสุดๆแล้วมีแต่เห็ดดอกสวยๆด้วยทุกคนจ๋า ป้าโหน่งนี่ก็หมานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs>